สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้โค้ชแบ่งปันคำสอนของแม่ครูสิตาค่ะนะลงมือทำอย่างไรนะให้สำเร็จไวและได้พลังค่ะวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่อยากจะประสบความสำเร็จไม่ว่าด้านใดก็ตามในชีวิตนะการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะได้ครบหมดเลยนะคะจากคำสอนของแม่ครูสิตาค่ะ วันนี้นะคะคุณต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่โค้ชมาบอกนี้มันคือทางลัดค่ะ คือกฎของแรงดึงดูดที่คุณทุกคนก็ใช้มันอยู่แล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกคุณกำลังดึงดูดมานะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาคุณก็กำลังดึงดูดมาแต่จะช้าจะเร็วจะทางลัดหรือทางโค้งทางอ้อมนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้ววันนี้โค้ชมาบอกเทคนิคดีๆนะคะในการดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาแบบรวดเร็วนะคะวันนี้ค่ะ กฎนี้นะคะทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกค่ะเมื่อเราเริ่มมีจินตนาการนะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เหมือนที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกนะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะเขาใช้จินตนาการค่ะเขาใช้การ action ค่ะเขาใช้ความรู้สึกนะคะว่าได้รับหรือประสบความสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเขาได้รับมาแล้วเรียบร้อยอย่างคุณปรารถนาที่จะอยากจะได้เงิน1ล้านนะคะคุณก็แค่รู้สึกว่าเงิน1ล้านบาทนั้นลอยมาหาคุณนะคุณมีมันครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะและต่อยอดด้วยการที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะเอาเงิน1ล้านแบบ1ล้านบาทนั้นไปทำอะไรบ้างนะไปช้อปปิ้งไปให้พ่อกับแม่บ้างทำบุญบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนั่นแหละค่ะก็คือการ action ว่าเราก็ได้รับมาแล้วเรียบร้อยความรู้สึกมาก่อนความจริงจะตามมาทีหลังค่ะทุกคนคะความรู้สึกมาก่อนเดี๋ยวความจริงจะตามมาค่ะและ2เลยคือคุณนะคะอยากประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วค่ะคุณจะต้องปิดกั้นตัวเองจากเรื่องราวลบๆทั้งปวงนะคะไม่ว่าจะเป็นดูข่าวน้ำเน่าละครต่างๆอะไรมากมายหรือผู้คนมากมายที่เขามาพูดพลังงานลบๆให้กับคุณนะแม้แต่คุณเองคุณก็ต้องห้ามคิดลบห้ามมีอารมณ์ลบๆค่ะไม่งั้นคุณก็จะไม่ได้รับนะในผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะคะมันอาจจะได้แต่มันอาจจะนานนะคะนะคะเมื่ออะไรก็ตามที่คุณทำซ้ำๆทีๆบ่อยๆนะคะด้วยความรู้สึกด้วยอารมณ์นะคะ ดีๆนะคะมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะลองทำดูนะคะ